ปากพาซวยนะฮะคุณผู้ชมฮะอัดคลิปด่าตำรวจโชว์คนในโลกออนไลน์ฮะทำไปทำมาเนี่ยคือไม่พอใจไงเพราะว่าตำรวจไปเขียนใบสั่งแล้วก็ไปล็อกล้อเขา และตำรวจเนี่ยดันไปเห็นฮะ ก็เลยล่าสุดเนี่ยจากเดิมที่จะโดนแค่ค่าปรับใช่ไหมตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกด้วยฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปที่หนุ่มคนนี้ด่าตำรวจนิดนึงครับ
จะหาแดกกันแบบนี้เหรอ ไอ้ตำรวจ ไอ้ปัญญาแดกเงินเดือนก็มีแต่หาแดกกับประชาชนแบบนี้ ไอ้
ชัดทุกคำเลยนะฮะคำด่าที่สบถออกมานะฮะนี่เป็นคลิปที่เจ้าของรถกระบะสีดำหัวร้อนไงเก็บทรงไม่อยู่ฮะเพราะว่าไป
หาแดกกันแบบนี้เหรอ ตำรวจ ไอ้ปัญญาแดกเงินเดือนก็มีแต่หาแดกกับประชาชนแบบนี้
เห็นใบสั่งที่กระจกหน้ารถแล้วก็ถูกล็อกล้อด้วย ก็เลยอัดคลิประบายความในใจโพสต์ลงในแอป TikTok ฮะแต่ไม่นานคลิปนี้ถูกลบออกไปอาจจะมีคนเตือนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่มีมือไวฮะคุณผู้ชมไปเซฟคลิปได้แล้วมาโพสต์ลงในเพจ
หาแดกกันแบบนี้เหรอ ไอ้ตำรวจ ไอ้ปัญญาแดกเงินเดือนก็มี
พระจันทร์ลายกระต่าย วีสาม พร้อมข้อความฮะว่าจราจรสน.บางรัก
แดกกับประชาชนแบบนี้
ทราบเรื่องนี้หรือยังนะฮะการทำแบบนี้มันเข้าข่ายดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับคือ ใบสั่งเนี่ยระบุข้อหาว่าจอดรถในลักษณะกีดขวางการจราจรแล้วก็จอดรถในที่ห้ามจอดปรับ หนึ่งพัน บาทนะฮะ
ครับผมวันนี้น้องพิงค์สิริรัตน์รัตนศรีมานนท์ผู้สื่อข่าวช่องแปดไปลงพื้นที่ครับคือจุดนี้อยู่ที่ถนนมหานครแขวงมหาพฤฒารามเขตบางรักกรุงเทพจุดนี้เขาจะมีป้ายห้ามจอดวันคู่ครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าไม่เจอรถคันนี้แล้วนะครับตำรวจจราจรสน.บางรักบอกว่ารถคันนี้ถูกล็อกล้อเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเสาร์ที่ผ่านมาคือหกสิงหาคมวันคู่ครับห้ามจอดครับและที่สำคัญคือจุดนี้จอดวันห้ามจอดยังไม่พอฮะกีดขวางการจราจรแล้วก็จอดที่หน้าป้ายห้ามจอดด้วยและคนขับรถก็ยังไม่มาจ่ายค่าปรับตอนนี้ตำรวจสายตรวจที่เป็นคนล็อกล้อแจ้งความกับผู้ชายคนนี้ก็คือข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่และหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะฮะความผิดดูหมิ่นเจ้าพนักงานก็คือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทและหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทส่วนรถขณะนี้นะครับตำรวจบอกว่าได้ นำไปแล้วฮะคุณผู้ชมครับผมก็ไปอยู่ที่สน.บางรักนะฮะตอนนี้นะครับผมก็ จะมารับรถก็ต้องมาเสียค่าปรับและถูกดำเนินคดีตามที่คุณผู้ชมเห็นนี้ด้วยครับ
ซีซัวพูดไม่ได้ไงคุณผู้ชมฮะคือความผิดมันชัดเจนอ่ะถ้าบอกว่าเราด่าตำรวจลอยๆเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้มีใครว่าผมเชื่อแบบนี้นะผมไม่ได้ไปชี้นำหรืออะไรทั้งสิ้นนะบางคนเนี่ยก็ด่าอยู่แล้วไงคือตำรวจเขาก็คงชินเพียงแต่ว่าอันนี้ดันอัดคลิปแล้วไปลงในโลกออนไลน์
ไม่ชินฮะตำรวจไม่ชินฮะ
ไม่ชินเหรอ
ไม่ชินฮะ
คือบางทีบางอย่างมันก็ขัดใจประชาชนนิดนึงไงแต่เอาเป็นว่าอย่าไปด่าเขาเลยคือเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอะไรที่อะไรก็เก็บไว้ในใจแล้วกันถ้าไม่พอใจแบบนี้ได้ไหมน่าจะได้นะ <laughs> อ่ะคุณผู้ชม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด